ขอบพระคุณกล้วยจากคุณแม่เจเจห้าถุงแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ สองกิโลนะคะมาทางช่องพายวันชัยนะคะขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะนะคะเดี๋ยวแอนก็จะเอา กล้วยให้เด็กๆทานนะคะขอบพระคุณคุณแม่เจเจมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นกล้วยนะคะที่น้องแอนคัดมาว่าสุกที่สุดนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆทานก่อนนะคะเชือกละสามหวีนะคะส่วนที่เหลือนะคะก็มี เหลืองเขียวนะคะติดปนกันอยู่นะคะแล้วก็ส่วนเนี้ยก็แอนก็เลือกที่ว่าสุกนะคะให้เด็กๆทานนะคะขอบพระคุณคุณแม่เจเจค่ะเดี๋ยวให้พ่อควานเอาให้น้องทานนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยนะคะน้องแอนให้เด็กๆชิมดูนะคะ <laughs> กินเป็นกันหรือเปล่าถั่วฝักยาวนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ อ่านะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะกล้วยแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะจากคุณแม่เจเจนะคะ เฮ้ยทำไมมันไม่ชัดนะคะ มันมืดค่ะแม่แม่จะปรับแสงก่อนนะคะอ่ะโอเคนะ
ใส่กล้วยก่อนจับจับตัวแต่มันจะไม่กิน
อ๋อ <laughs> อ่ะน้องตะวันนะคะกินกินกล้วยก่อนนะคะถั่วฝักยาวยังยังยังไม่ชิมนะ <laughs> กินเป็นบ่ล่ะถั่วฝักยาวลูกหืมอะไรกินเป็นบ่ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจครับ อ่ะให้คุณแม่เลยพ่อ นะคะเดี๋ยวไปหาแม่ดอกเอื้องกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวพ่อดูแม่ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยแม่กินไหม เอ้ยแม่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 กินถั่วด้วย <laughs> แม่เอื้องกินถั่วนะคะแม่เอื้องกินถั่วเดี๋ยวดูแม่ก่อนพ่อบี นะอ่ะนะดูดูคุณแม่
แม่กินถั่ว
แม่กินถั่วด้วยอ่ะ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจนะคะ
อาจอยกินถั่วป่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ดูเชือกพ่อบีแป๊บหนึ่ง อ่ะคุณแม่กินถั่วนะคะ นะน้ำค้างหลุดแล้วค่ะลูกแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้แม่เอื้องกินถั่วนะคะ เดี๋ยวน้ำทิพย์เดี๋ยวให้น้าดงให้ก็ได้ ตะวันกินถั่วไหม ตะวันกินกินกล้วยอยู่นะคะยังไม่กินถั่วนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปพี่น้ำค้างกันเลยพ่อบี นะคะเดี๋ยวไปพี่น้ำค้างกันนะคะ
ดูตะกร้าจอยก่อน ก่อนจะหมดแล้วเดี๋ยวเล่นตะกร้านะ
กินไหม พอบีก็นั่งดูน้องตะวันทานอยู่นะคะ อ่ะขอบคุณค่ะเสียงหวานๆ พอบีเอามาให้น้องว่ะ พอบี อ่ะขอบคุณค่ะเสียงหวานๆด้วย เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ่าอุ้ยบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวลูกบ่ต้องฟ้าว
หอบหอบเลยเอา
โอ้ยหอบขึ้นเลย อ่ะยังยังไม่กินถั่วนะคะกินกล้วยก่อนนะคะให้ชิมก่อนนะคุณแม่กินนะคะ เดี๋ยวเราเราดูน้องตะวันนะคะ โอ้โหน้ำค้างเธอรีบมากเลยนะ
อาจารย์กินถั่วนั่น
กินไหม
อาจารย์กินถั่วแล้ว
อ๋อน้ำค้างก็กินยังไงพ่อบีกินแล้วเนี่ย <laughs> ม้วนแล้วม้วนแล้วเข้าปากงับโอ้โหอร่อยมากใช่ไหม กินอยู่ใช่ไหม อ่าน้องตะวันก็กินอยู่นะคะ อ้าวตะวันหมดแล้วตะวันกินทั้งถั่วกินทั้งกล้วยหมดแล้วนะคะ อ่าเหลือพี่น้ำค้าง น้ำค้างบอกขอบคุณคุณแม่เจเจค่ะ กล้วยหวานชื่นใจเลยนะหลังจากที่กลับมาจากแสดงนะ ก็มีกล้วยมาเติมพลังนะคะ โอ้โหหยิบทีละสามสี่ลูกค่ะ ก็น้องแอนก็คัดกล้วยที่ที่ว่าดูแล้วสุกที่สุดนะคะเพราะว่าเด็กๆบ้านนี้ไม่ค่อยกินกล้วยไม่สุกกันนะคะก็คัดมาแบบสุกที่สุดนะคะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวให้สุกก่อนนะคะแอนก็จะเอาใส่ยาให้น้องทานด้วยนะคะอ่ะหมดแล้วเก็บตะกร้าด้วยสิคะ เก็บตะกร้าด้วยค่ะ ทางนี้หมดแล้ว คุณแม่ก็หมดแล้วนะคะ เหลือน้องทวีโชคกับพี่น้ำทิพย์นะคะที่ยังไม่ได้ทานนะคะเดี๋ยว
ทิปให้ไปแล้ว
เดี๋ยวเก็บตะกร้าน้ำค้างก่อนนะคะ
ทิปให้ไปแล้ว
เอ้า ทำไมบอกละถ่ายไม่ได้ถ่ายเลย
พี่บอกว่าให้น้ำทิปไปเลย
น้ำทิพย์ได้ทานแล้วนะคะพ่อควานเอาให้แล้วนะคะน้องแอนยังไม่ได้ถ่ายเลย ไม้อะไรอ่ะ
ด้าน มันลงมามา ก้านตกหนึ่ง
อ่ะนะคะ เดี๋ยวไปน้องทวีโชคนะคะพี่น้ำทิพย์ทานแล้วนะคะ อ่ะพี่น้ำทิพย์ก็ได้ทานแล้วนะคะพ่อควานโยนให้น้องแล้วนะคะ เพราะว่า พ่อควานเข้าไม่ได้นะคะต้องโยนให้นะคะได้ทานแล้วนะคะหมดแล้วอร่อยไหมทิพย์แม่แอนไม่ได้ถ่ายหนูกินเลยพ่อบีให้ก่อนเนี่ยอร่อยไหมคะ โอ้หมดทั้งถั่วหมดทั้งกล้วย อ่ะไปไปหาเจ้าอ้วนกันนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อ่ามาแล้วมาแล้ว ฮะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องจะกินถั่วฝักยาวหรือเปล่า อ่ะขอบคุณครับ เออ
รับรองครับ
เออ มีทั้งกล้วยมีทั้งถั่วฝักยาวนะคะมาลุ้นกันนะคะเจ้าโชคจะ
รับรองครับ รับรองครับอ่ะนั่งลงนอนลง
จะกินอะไรก่อน
นั่งลงก่อน
เออ
นอนลงนอนลงนอนรอเลยนอนรอโอ้ยสั่งเลยบอกเออ
อยากแห้ง <laughs> สั่งให้นอนก็นอน <laughs> หิวมากอ่ะอุ้ยยังยังในตะกร้าพ่อควานเลยโอ้ยหิวมาก เฮ้ยกินถั่วไหม เขากินทุกเชือกนะโชคเหลือแต่เธอเชือกเดียวนะ
โก้มันนอนมันไม่คว้ามันไม่คว้าที่ดินไป
อ่ะโชคบอกว่าเดี๋ยวถั่วเอาไว้กินทีหลังกินกล้วยก่อน ถั่วหล่นตะกร้าไปแล้วเขาเรียกฝักใช่ไหมพ่อบี
อืม
หล่นไปแล้วฝักหนึ่งนะโดนเดี๋ยวคอยดูโชคจะเก็บกินหรือเปล่า น้ำค้างม้วนม้วนม้วนเข้าปากเลย
เอาจ่อยก็ม้วน
ตอนก็ม้วนเหรอ ตะวันก็พวกควานออกว่าตะวันก็ม้วนม้วนเข้าปากนะน้องแอนไปถ่ายแม่ดอกเอื้องกับน้ำค้างอยู่นะคะน้องตะวันกินถั่วหมดแล้วนะคะม้วนม้วนเข้าปากเหมือนกันนะ เจ้าโชคเอาออก
ถ้าจะไม่กิน
ยังยังยังไม่หมดกินกินกล้วยหมดก่อน ยังไงกินอยู่เออ <laughs> กินทุกเชือกนะคะถั่วฝักยาว <laughs> อ่ะเก็บด้วยลูก มันหมดแล้วเก็บตะกร้าด้วยครับ เก็บถั่วที่หล่นข้างล่างแล้วนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจค่ะสำหรับกล้วยแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ครับรอครั บครับรอครับ
ขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับรอครับ ครับ ครับรอครับ
น้องแอนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องพลายตะวันพี่น้ำค้างด้วยนะคะ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
นู่นอ้อยอ้อยนี่อ้อยนี่